สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับนะคะนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนออนไลน์นะคะ วิชานี้เป็นวิชาสังคมศึกษาค่ะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะคุณครูขอ ต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นสัปดาห์ที่2นะคะในการเรียนออนไลน์นะคะด้วยสถานการณ์ของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นะคะทำให้เราไม่สามารถที่จะมานั่งเรียนในห้องเรียนได้เราจึงจะต้องเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ เรื่องที่คุณครูจะมาสอนในวันนี้นะคะ คือเรื่องจ่ายเป็นออมได้ไม่ขัดสนนะคะสอนโดยคุณครูวราพรสุขมีทรัพย์หรือคุณ Krupla นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาดูความหมายของการออมกันก่อนนะคะการออมหมายถึงการเก็บเงินรายได้ส่วนหนึ่งไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคตหรือเก็บเอาไว้ใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็นนะคะเพราะว่าในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอะไรกับครอบครัวเราบ้างดังนั้นเนี่ยการเก็บออมเงินไว้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ การเก็บออมในปัจจุบันนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะนำเงินไปใส่กระปุกหรือนำไปฝากธนาคารซึ่งการนำเงินไปฝากธนาคารจะทำให้มีเงินส่วนหนึ่งตอบแทนให้กับผู้ที่นำเงินไปฝากเราเรียกเงินส่วนนี้ว่าดอกเบี้ยค่ะ เราจะได้ดอกเบี้ยมากหรือดอกเบี้ยน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เรานำไปฝากกับธนาคารค่ะ เรามารู้จักการวางแผนการใช้จ่ายนะคะการใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการเราสามารถแบ่งเงินได้ออกเป็น2ส่วนด้วยกันค่ะส่วนที่1ก็คือค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนตัวอย่างเช่นค่าอาหารค่าเดินทางค่ารถ ค่าซื้อสินค้าและบริการส่วนตัวเช่นยาสระผม ครีมอาบน้ำสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนที่2ก็คือค่าใช้จ่ายส่วนของสังคมนะคะอย่างเช่นช่วยทำบุญงานแต่งงานศพงานกฐินผ้าป่า และบริจาคเงินเพื่อสาธารณกุศลต่างๆนะคะอย่างเด็กๆหรือผู้ปกครองนะคะไปวัดก็จะเห็นตู้รับบริจาคอยู่ตามวัดใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นตู้รับบริจาคสร้างหลังคาตู้รับบริจาคสร้างกำแพงวัดตู้รับบริจาคค่าน้ำค่าไฟของวัดนะคะเราเองเนี่ยเราพอจะมีเงินเราก็เอาเงินที่เรามีนั้นใส่ลงไปในตู้รับบริจาคเงินส่วนนี้เราจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนของสังคมค่ะ เรามาวางแผนการใช้จ่ายเงินกันนะคะ คุณครูจะแบ่งออกเป็น2ข้อนะคะข้อแรกก่อนเราจะต้องใช้วิธีแบ่งเงินรายได้เป็นสัดส่วนเมื่อเรามีเงินรายได้เข้ามานะคะจากการ ออกไปทำงานหาเงินการขายของนะคะเงินรายได้ไม่ว่าจะเป็นรายวันหรือรายเดือนอันนี้เราจะเรียกว่าเงินรายได้นะคะเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะส่วนที่1ก็คือแบ่งเก็บเงินเอาไว้ใช้จ่ายในอนาคตหรือที่เราเรียกว่าเงินออมค่ะส่วนที่2ก็คือเก็บไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานะคะค่าอาหารค่าเดินทางในแต่ละวันนะคะ การวางแผนค่าใช้จ่ายอย่างที่2ก็คือใช้จ่ายซื้อของในแต่ละครั้งจะต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าของเงินที่เราจะเสียไปนะคะอย่างเช่นบางทีเนี่ยเราอาจจะมีกล่องดินสออยู่แล้วนะคะอย่างเด็กๆมีกล่องดินสออยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราไปเจอกล่องดินสออันใหม่แล้วเราอยากได้อีกในขณะที่กล่องดินสออันเก่ายังใช้ได้อยู่นะคะคุณครูก็ไม่อยากให้เด็กๆนั้นไปซื้ออันใหม่ค่ะ เพราะว่าของเก่ายังใช้ได้ดีอยู่ดังนั้นเราก็ใช้ของเก่าให้มันชำรุดเสียหายซะก่อนแล้วเราจึงจะไปซื้อของใหม่นะคะ สรุปก็คือถ้าหากเราไม่วางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการดำรงชีวิตของเราในอนาคตได้นะคะเมื่อเงินไม่พอใช้หนี้สินก็จะตามมา ดังนั้นการวางแผนการใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมจะทำให้ชีวิตของเรามั่นคงทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะคุณครูมีข้อสอบเก็บคะแนนท้ายบทนะคะให้เด็กๆทำ2ข้อด้วยกันค่ะข้อแรกก็คือให้เด็กๆแต่งประโยคคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด5คำค่ะคำที่1คือคำว่าการออม คำที่2คือคำว่าธนาคาร คำที่3คือคำว่าประหยัด คำที่4คือคำว่ากระปุกออมสินและคำสุดท้ายค่ะคือคำว่าฟุ่มเฟือยให้เด็กๆแต่งประโยค5คำที่คุณครูกำหนดให้นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีอีก1ข้อค่ะข้อ2ก็คือให้เด็กๆวาดภาพกระปุกออมสินมาคนละ1รูปนะคะพร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงในกระดาษทุกแผ่นที่เด็กๆเขียนนะคะเพราะว่าเมื่อเด็กๆเนี่ยทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ให้ท่านผู้ปกครองถ่ายภาพชัดๆแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของคุณครูประจำชั้น คุณ Krupla นะคะก็จะนำกระดาษนะคะที่เด็กๆเขียนทุกแผ่นเนี่ยคุณครูก็จะต้องนำไปปริ้นเก็บเอาไว้นะคะเพื่อให้คะแนนเด็กๆด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยอยากให้เด็กๆตั้งใจนะคะทุกคน ทำงานออกมาให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเป็นคะแนนเก็บ นะคะในแต่ละเรื่องที่เด็กๆเรียนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสัปดาห์นี้คุณ Krupla ลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะเด็กๆ